นะครับน้องกรานหรือโค้ชการโค้ชสอนออนไลน์ของเรา นะครับก็เป็นบุคคลหนึ่งบุคคลที่มี ที่ที่โชคดีนะครับ ผ่าตัดคลอดบุตร นะครับแต่ผ่าตัดผิดพลาด ก็เลยลามกลายเป็นมะเร็งปากมดลูก รักษาการเป็นมะเร็งปากมดลูกมาหลายปีไม่หาย กินงาดำของไลออนมอไปไม่กี่ขวดครับปัจจุบันนี้ตรวจร่างกายแล้ว ผลปรากฏว่าปัจจุบันนี้เป็นเพียงแค่ ปากมดลูกอักเสบเพราะไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วครับ และก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับซึ่งผมกำลังจะขอตัวอย่างมา ก็คือในส่วนของด็อกเตอร์โบนะครับซึ่งเป็นมะเร็งสมอง มีก้อนมะเร็งอยู่ในสมองประมาณสิบสามก้อนมีขนาดใหญ่ ค่าเลือดแสดงความเป็นมะเร็งสมองสูงถึง หกพัน กว่า เพราะธรรมดาพวกเราที่ไม่ได้เป็นมะเร็งเนี่ยค่าเลือดของมะเร็งจะไม่เกินเจ็ด นะครับแต่ด็อกเตอร์โบนะครับ หกพัน กว่า หมอบอกว่ายังไงก็ไม่รอดแน่ แต่ได้มีโอกาสหันมาทานงาดำของไลออนมอเราปรากฏว่าปัจจุบันนี้ ค่าเลือดของมะเร็งสมองนะครับอยู่ที่ประมาณหกร้อย จาก หกพัน กว่าเหลือหกร้อย แล้วก้อนมะเร็งสมองที่มันเคยมีขนาดใหญ่ตอนนี้มันเริ่มฝ่อลงมา มีแนวโน้มทิศทางการรักษาที่ดีขึ้น และด็อกเตอร์โบกำลังจะปิด หกสิบ dealer แล้วเอางาดำไปรับประทานเพื่อรักษาการเป็นมะเร็งสมองให้หาย ทำไมถึงกล้าซื้อ หกสิบ dealer ก็เพราะว่าก่อนที่หน้านี้เป็นมะเร็งสมองเนี่ยหมดค่ารักษาพยาบาลมาประมาณเก้าล้านแต่อาการไม่ดีขึ้น แต่มาแพ้ งาดำแค่กระปุกละห้าร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นเอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ด็อกเตอร์โบเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราฟัง นะครับเอาพูดตรงๆไม่ได้หยามเหยียดใครเมื่อก่อนนี้เราขายงาดำยี่ห้อหนึ่ง เมื่อก่อนนี้พวกเราเคยขายงาดำยี่ห้อหนึ่ง เราก็ฝังจิตฝังใจกับงาดำยี่ห้อนั้นว่ามันช่วยผู้คนได้มากมายแล้วมันก็ช่วยจริงๆนะไม่ใช่ไม่ช่วยนะมันก็ช่วยจริงๆแต่เราก็ไปหลงเข้าใจผิดคิดว่ามันดีที่สุดในประเทศไทย แต่หลังจากเราถอยหลังจากมานะครับแล้วก็หูตาสว่างมากขึ้น เราก็รู้ดีว่าอ๋องาดำในโลกใบนี้ นะครับมันมีงาดำของอินเดียที่มีปริมาณสารตัวหนึ่งก็คือว่าเซซามีน ซึ่งเป็นสารที่สำคัญที่สุดที่มันอยู่ในงาดำเนี่ยมีปริมาณมากกว่า งาดำในประเทศไทยถึงสองเท่า โอเคไหม แล้วงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์เขาพบว่า งาดำเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น เมล็ดธัญพืชเล็กๆแต่มันอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารหวัดดีลูกสาวคุณนิตตนิตาเงียบหายไปทำอะไรอยู่จ้าตอนนี้นะครับสิบสองมาไหมสิบสองมาไหม วันที่สิบสองฉันน่ะเจอเธอนะดานิตาลูกสาวคนเล็ก นะครับ จากการค้นพบเขาพบว่ามันมีแร่ธาตุสารอาหารต่างๆมากมายที่ก่อให้เกิดประโยชน์ประโยชน์กับร่างกายมนุษย์เรา นะครับเขาจึงถูกจัดเป็นราชาแห่งธัญพืชเขามีนิยามพูดพูดกันว่า เป็นราชินีของพืชน้ำมันและเป็นราชันของธัญพืชเลยทีเดียว อ่าโอเคไหม นะครับเพราะว่ามันมีแร่ธาตุสารอาหารต่างๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารหลักครบห้าหมู่นะครับคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินเกลือแร่นะครับงาดำมีโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้าวิตามิน บี รวมทำหน้าที่บำรุงระบบประสาทและระบบสมองนะครับงาดำนะครับมีในส่วนของวิตามิน อี บำรุงผิวกับเส้นผมสังเกตง่ายๆนะครับใครก็ตามแต่ทานงาดำเป็นประจำผิวจะเต่งตึงและเส้นผมจะดกดำหยุดการหลุดร่วงของเส้นผม นะไม่น้อยของเรานะครับผมขาวทั้งศีรษะหลังจากทานงาดำไปต่อเนื่องปรากฏว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ยเริ่มดำแล้วแม่น้อยของเรา เออนะฮะ งานวิจัยยังพบอีกว่าสารเซซามีน มันสามารถลดการอักเสบของเซลล์ได้ และมันสามารถทำลายวงจรชีวิตของเซลล์มะเร็ง ป้องกันไม่ให้เราเป็นมะเร็งง่ายๆเหมือนก่อนหน้านี้ โอเคไหมฮะ ดีไหมดีไหมดีไหม เข่าจับเออเข่าเจ็บ สองข้าง กินงาดำเดินได้ป๋อเลยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยสุดยอดมากๆเลย นะครับ เซซามินในงาดำเนี่ยมันสามารถลดการอักเสบของเซลล์ และยังสามารถตัดท่อน้ำเลี้ยงของเซลล์มะเร็งเพื่อป้องกันไม่ให้มะเร็งมันมีอาหารรับประทาน เมื่อมะเร็งมันไม่มีอาหารรับประทานมันก็เริ่มอ่อนแอฝ่อแล้วมันก็ตายได้นี่คือหลักๆจากการทำงานของ เอ่อเซซามีนจากงานวิจัย นะครับงานวิจัยนี้ก็เลยได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกมานะครับพวกเราครับแสดงว่า งาดำไม่ใช่เป็นพืชธรรมดาแต่มันเป็นเป็นธัญพืชที่ผ่านงานวิจัยและงานวิจัยได้รางวัลเหรียญทองมาแล้วเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลกไปแล้วว่าเซซามีนคือสุดยอดในเรื่องของการต้านไม่ก่อให้เกิดมะเร็งได้สุดยอดนะครับพวกเราครับ สุดยอดนะครับแบบนี้ นะครับและผลงานวิจัยยังพบอีกว่า เซซามีนสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันที่รักษาโรคได้โดยที่ไม่ไปหักล้าง มีคุณหมอท่านหนึ่ง เป็นคนอธิบายประโยชน์ของงาดำ จนทำให้ปัจจุบันนี้มีแต่คนกล้ารับประทาน เพราะก่อนหน้านี้มีแต่คนบอกว่าโอ้ยงาดำกินแล้วมันจะสสะสมหรือไม่ งาดำแล้วเป็นอันตรายหรือไม่เอาลองฟังคุณหมอสักประมาณสองนาทีครับพวกเราครับ
สิบประโยชน์ของงาดำ หลายคนถามผมเยอะเลยว่าเอ๊ะมีคนบอกว่างาดำเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมันมีประโยชน์อะไรบ้างหมอทีมช่วยบอกได้ไหมนะครับผมจะมาคลี่ให้ฟังนะครับพูดจากงานวิจัยล้วนๆเลยอันที่หนึ่งนะครับเขาพบว่าเวลากินงาดำนะครับเราจะได้โปรตีนค่อนข้างสูงเขาพบว่างาดำหนึ่งช้อนโต๊ะจะมีโปรตีนประมาณห้ากรัมก็พอๆกับนมเกือบกล่องหนึ่งเลยนะครับข้อที่สองนะครับเขาพบว่าเวลาเรากินงาดำเป็นประจำทุกวันวันละหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ย
งาดำหนึ่งเม็ดเท่ากับนมหนึ่งกล่องอ่ะพวกเรา
จะได้ผลในการลดความดันโลหิตสูงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือนแรกและถ้ากินติดกันสองเดือนนะครับมันจะช่วยลด แอล ดี แอล ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
ลดคอเลสเตอรอล
ข้อที่สี่นะครับคือมันช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้เพราะเขาพบว่าไขมันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่อยู่ในงาดำเป็นไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวซึ่งมีความสามารถในการกระตุ้นการใช้ไขมันสะสมดังนั้นมันจึงช่วยในขบวนการดึงไขมันสะสมมาใช้ในคนที่กำลังลดความอ้วนได้ด้วยและแถมอิ่มนานด้วยนะครับลองกินดูข้อที่ห้าเนี่ยมันมีแคลเซียมสูงนะครับดังนั้น
อันนี้ก็ลดคอเลสเตอรอล แคลเซียมช่วยเรื่องกระดูก
เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยทำให้แคลเซียมเนี่ยไปฟื้นฟูทำให้คนที่เป็นวัยทองอาจจะลดโอกาสการเป็นกระดูกพรุนได้นะครับหรือคนที่เป็นเด็กๆถ้ากินงาดำก็จะช่วยทำให้เพิ่มความสูงหรือทำให้มวลกระดูกเนี่ยหนาแน่นได้เร็วนะครับข้อที่หกมันมีวิตามิน บี หนึ่ง มีวิตามิน บี สาม มีวิตามิน บี หก นะครับวิตามิน บี หนึ่ง สาม และหกเนี่ยพบว่ามันช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ด้วยนะครับข้อที่เจ็ดนะครับมีธาตุเหล็กสูงดังนั้นการมีธาตุเหล็กสูงจึงช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยสำหรับคนที่มีภาวะโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กการกินงาดำเป็นประจำก็ช่วยบำรุงเลือดได้อย่างดีนะครับ
อ่าเนี่ยคุณวรรณา กาดกลางดอนเนี่ยส่งรูปคุณแม่มาขอบคุณมากๆเลยครับ พวกเราครับช่วยขอบคุณคุณวรรณากันหน่อยนะครับอ่าส่งรูปคุณแม่ที่เป็นเบาหวานมา
ข้อที่แปดมันมีเซเลเนียมมีเซเลเนียมนะครับแล้วก็มีทองแดงนะครับซึ่งช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันดังนั้นคนที่กินงาดำเป็นประจำก็จะลดโอกาสการเป็นไข้หวัดได้นะครับคนที่กินงาดำเป็นประจำเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวเซเลเนียมเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์ทำให้อัตราการเผาผลาญดีขึ้นถ้าฮอร์โมนไทรอยด์เราทำงานปกติข้อที่เก้านะครับถ้าเรากินต่อเนื่องนะครับเขาพบว่ามันลดอาการปวดข้อได้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันที่อยู่ในงาดำเนี่ยถ้ากินเข้าไปมันจะไปช่วยหล่อลื่นทำให้ข้อเนี่ยลดการอักเสบลงแล้วก็ลดอาการปวดนะครับแล้วทำให้ขยับได้ดีขึ้นถ้ากินต่อเนื่องอย่างน้อยสองเดือนติดกันนะครับข้อที่สิบก็คือมันเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติคล้ายๆกับไฟโตเอสโตรเจนที่อยู่ในถั่วเหลืองเวลากินเข้าไปมันจะช่วยลดอาการวัยทองได้ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมนะครับในผู้หญิงได้แล้วก็ช่วยลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนในผู้หญิงสูงอายุได้ด้วยนะครับดังนั้นใครชอบงาดำกินได้นะครับ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยครับ เห็นไหม ใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกงาดำก็เลยช่วยได้ เห็นนะคุณหมอยังบอกเลยว่าใครชอบงาดำทานได้ไม่มีผลข้างเคียงมีผลอย่างเดียวคือร่างกายมีแต่ความแข็งแรงดีไหมครับวันนี้ครับ